สวัสดีครับ วันนี้คลิปนี้จะมาแนะนำต่อเนื่องจากที่เคยแนะนำเกี่ยวกับการตั้งรหัสของเครื่องถ่ายเอกสารนะไปแล้วนะครับผม ทีนี้วันนี้จะมาดูประโยชน์ สำหรับ การที่เราตั้งรหัสไปแล้วของแต่ละ user นะครับ สามารถนำมาดูหรือว่า save ค่าใช้จ่าย หรือว่าสามารถดูอะไรได้บ้างหลังจากที่เราตั้งรหัส เครื่องถ่ายเอกสารไปแล้วนะครับ ก่อนอื่นให้เรากดไปที่ปุ่ม Home นะครับ เสร็จแล้วให้กดไปที่ปุ่ม Counter นะครับ เสร็จแล้วเมนูแรกนะครับ อันนี้สามารถดูว่า เราใช้ไปแล้วเท่าไหร่นะครับ ส่วนของ Copy นะครับ สามารถดูได้ทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะครับ ดูได้ว่าเราการใช้งานไปแล้วทั้งหมดเท่าไหร่ total เท่าไหร่นะครับ อันนี้ดูของทั้งหมดนะครับ ของส่วนของสแกนก็สามารถดูได้ว่าเราใช้สแกนไปแล้วเท่าไหร่นะครับ ดูได้ในหน้าเมนูนี้นะครับผม เสร็จแล้วเมนูถัดมานะครับ เป็นส่วนของ Print Counter นะครับ อันนี้สามารถ Print List ออกมาได้เป็นกระดาษเลยนะครับ หน้าตาของกระดาษก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ สามารถดูละเอียดได้นะครับว่าเรา ปริ้นไปเท่าไหร่ Copy ไปเท่าไหร่นะครับ ถ้ามี Option Fax ก็ยังสามารถจะดูได้นะครับ ดู Total ยอดรวมก็ได้นะครับ สามารถนำมาคำนวณในแต่ละเดือนก็ได้ว่า เราใช้ไปแล้วเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นเครื่องเช่าหรือเครื่อง ที่คิดมิเตอร์เราก็สามารถนำมาคำนวณได้อีกว่าเราใช้ต่อเดือนเท่าไหร่ สามารถที่จะ save ค่าจ่าย แล้วก็สามารถที่จะคำนวณค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนได้อีกนะครับผม ครับ เมนูถัดมานะครับเป็น เมนูของเราดูว่า ในแต่ละรหัสแล้ว สามารถดูได้อีกว่ารหัสแต่ละรหัส เราใช้ไปแล้วเท่าไหร่นะครับ ครับ สามารถดูแต่ละรหัสก็ได้ด้วยนะครับ แต่ละรหัส อันนี้ดูที่หน้าจอนะครับ ยังไม่มีกระดาษ print list ออกมา กระดาษ print list ออกมาเดี๋ยวจะมีอีกเมนูนะครับ อันนี้ก็สามารถดูได้นะครับ ทั้งปริ้นทั้งสแกนนะครับ เลือกดูได้ แต่ละรหัสก็สามารถดูได้อีกนะครับผม ครับ เรียบร้อยแล้วมาอีกเมนูหนึ่งนะครับผมมาเป็นในส่วนของ Department Management นั่นเมนูสุดท้ายนะครับ เมนูนี้สามารถดูรายละเอียดได้เยอะมากนะครับ รหัสกลางของเขาคือกดเข้าไปก็คือรหัสกลางคือ 1 2 3 4 5 6 เสร็จแล้วกดโอเคนะครับผม ในส่วนเมนูซ้ายมือแรกอันนี้นี่มีประโยชน์มากเลยครับผม พอเรากดมามันจะมี print list เป็นกระดาษออกมานะครับ ว่ารหัสที่ 1 รหัสที่ 2 รหัสที่ 3 แล้วแต่ว่าเราตั้งไปเท่าไหร่นะครับ สามารถดูได้ละเอียดมากว่ารหัสที่ 1 ใช้ไปแล้วเท่าไหร่นะครับ total เท่าไหร่นะครับ สามารถนำมาคำนวณค่าใช้จ่ายได้นะครับ เมนูนี้มีประโยชน์มาก เมนูที่ 2 อันนี้เก็บไว้สำหรับ เวลาที่จะเปิด รหัสครับ การใช้รหัส ครับผมอันนี้ก็สามารถตั้งรหัสได้เพิ่มเติมอีก อันนี้ก็เป็นเมนูเกี่ยวกับ ให้จำกัดการใช้งานใช้ได้อีกหลายเมนูนะครับ ซึ่ง สามารถย้อนดูได้จากเมนูย้อนได้ดูจากคลิปที่ผ่านมานะครับ ที่เคยทำคลิปไว้แล้ว อันนี้คือ total ทั้งหมดนะครับ ก็ยังสามารถมาดูข้างหน้าได้อีกว่าเนี่ยปริ้นทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ดูจากตัวเลขข้างบนได้อีกนะครับผมขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ